จ้าจ้าเอา
อาเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงครับในอัลบั้มเก่าปีหมอลำใจเกินร้อยเพลงใหม่ ในสังศิลปินในสังกัดนะฮะเพราะว่าจะเป็นเพลงของคุณแอนอรดีนะครับเพลงของบอยศิริชัยในช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official นะฮะประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งเป็นบอมนี่ทำการแสดงทำการแสดงเร็วในจะน้อยเร็วพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นบริให้สอดแกงแต่ว่าก็อยากแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเต็มๆนะฮะพออยากตัดใต้การโชว์คณะเมื่อคืนนี่เพิ่นเล่นแจ้งพ่อแม่
พี่จ้าแล้ว
ตีสองเอาฉะนั้นคันตีคันเขาเริ่มสองทุ่มได้ก็สิเริ่มได้ เอาจากสองทุ่มครึ่งเนาะสองทุ่มครึ่งพี่น้องจะสิได้เบิ่งเต็มเต็มจ้า
ย่างหาเอาติปพี่น้องเอ้ยพูดอะบ๊ายบายพูดอะเออเออเออ เอออะไรคะ ฟังกันอีกเว้ย เฮ้ย ไปแล้ว คุณยายพาเดินไปรับตังค์อีกแล้ว รับตังค์ทั้งคืนเลยนะคะได้รับตังค์ทั้งคืนเลยก่อนนอนหลับนะคะ น้องพลอยคนสวยคือจ้า
แม่ยังเมื่อเด้อ
จ้าน้องพลอยคนสวยค่ะเต้นแล้ว
ว่าได้ยินเสียงเพลง ขอบคุณค่ะโอ้ยอย่าขอบคุณ ตังยาย
สวัสดีจ้าพ่อโอ้ยพี่น้องจ้าเอาเงินพ่อจ้าเอาเงินพ่อจ้าเอ้ยจับมือด้วยเอ้ยโอ้จักความแท้
ถามพ่อ
เอ้ย เออเออเออจับมือจับมือโอ้ยเนาะ สวัสดีจ้าเอาตังก่อนเอาตังเอาตังเอาตังก่อนเร็ว
เอาตังค์ไปซื้อนมก่อน
จ้าเอาตังเร็วนู่นนู่นข้างหลังนู่นข้างหลังเร็ว จ้าเอาเงินเร็ว จ้าเอาตังก่อน
เอาตังค์มาซื้อลูกโป่ง
ไปเร็วจ้าเอาตังไปเล่นชิงช้าสวรรค์
เอาใครใครจะบอกได้อ่ะ
จ้าเอาเงินเลยข้างหลังข้างหลังนั่นเลยจ้าเร็วจ้าเร็วจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน
จ้าก่อนจ้าสวย
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
โอ้โนดอนไหนมาค้างล่ะ
โอ้ย ข้ายำได้บักขามจ้าก่อน
เดี๋ยวเอาใหม่เนาะเอาไปซื้อ
จ้าสวยๆเร็ว จ้า
ถามเนาะ
สวัสดีค่ะเออลูกโป่งโอ้ยประเด็นลูกโป่งโป่งเพนว่าโป่งเพนว่าประเด็นลูกโป่ง จ้าเอาตังก่อนจ้าเอาตังไปซื้อลูกโป่งเร็ว จ้าเอาตังไปซื้อลูกโป่งเร็ว ลูกโป่งพูดเป็นลูกโป่งอยู่พูด โป่งจ้าเฮ้ยพวกเรามันจับมือต้องจับอยู่โอ้ยเออเออมามามาจับมือกับมาจับเพิ่นว่า
แท็กทีมแท็กทีม แท็กทีม
มามาสิจับมือกับมาจับเพิ่นว่าแต่ว่าเงินบ่เอา
เปล่า
เงินนั่นบ่เอาพูดจับโอ้ย รวยๆแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวยายมาแล้ว
ทำไมไม่จ้าเอาตังค์จ้าเอาตังค์เร็วเอาตังค์ไปซื้อลูกโป่งเร็ว เร็ว จ้าเอาตังค์ไปซื้อลูกโป่ง จ้านั่นแหละนั่นแหละจ้าเอาก่อนจ้าเอาตังค์ก่อน แม่ยายพาไปซื้อแต่ว่าหนูต้องจ้าเอาตังค์ก่อนจ้าเอาตังค์หน่อยจ้าเอาตังค์ก่อนเร็ว คือจ้าก่อนโอ้ยเงินไหลแล้วพ่อเอาพ่อสั่นโอ้